อันนี้ก็จะพูดถึงอาหารต้านโรค ลำสไลด์ถัดไปฮะ เรียนหลักง่ายๆก่อน หลักอาหาร5หมู่เนี่ยผมว่าทุกคน ก็ผ่าน การเรียนรู้เรื่องอาหาร5หมู่ แต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้แบบเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้ วันนี้เนี่ย จะเป็นการเรียนรู้แบบนำมาใช้ประโยชน์ด้วยนะครับต่อเลยครับ เราเริ่มที่หมู่แรกก่อน อันนี้พื้นฐานเนี่ยเรากินกันทุกวันนะฮะเขาเรียกหมู่คาร์โบไฮเดรต หมู่คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเนื่องจากประหยัดเวลาเนี่ยผมก็จะฟันธงไปเลยว่าคาร์โบไฮเดรตประเภทไหนเนี่ย งดกิน แล้วคาร์โบไฮเดรตประเภทไหนเนี่ยกินได้ แต่ทุกอย่างที่ผมบอกว่ากินได้เนี่ยมันล้วนต้องกินจำกัดนะฮะ แล้วการจำกัดของการกินคาร์โบไฮเดรตประเภทแป้งเนี่ย มันต้องจำกัดตามน้ำหนักตัว จำกัดตามภาวะเบาหวาน จำกัดตามภาวะไขมัน ที่เกิดขึ้นในร่างกายด้วย แต่เริ่มต้นเนี่ย เราแบ่งคาร์โบไฮเดรตเป็น2ประเภทก่อน ประเภทแรก เวลาจำกัดเนี่ยผมให้สัญลักษณ์ไปเลยว่างดอะไรบ้างก็คือคาร์โบไฮเดรตประเภทน้ำตาลน้ำตาลมีอะไรบ้าง ก็ตั้งแต่น้ำตาลโดยตรงที่เราสกัดมาทั้งน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บน้ำตาลกรวด หรือ เอาน้ำตาลมาดัดแปลงเป็นเครื่องดื่มเป็นขนมหรือไม่ได้ดัดแปลงเลยนำมากินเลยเก็บจากต้นก็มากินเลยก็คือพวกผลไม้สุกผลไม้หวาน พวกนี้จัดอยู่ในหมู่น้ำตาล ถ้าสมมติว่าท่านไม่ป่วยเลยไม่อ้วนไขมันไม่เสีย เบาหวานไม่เป็น ท่านกินได้นิดหน่อย พวกน้ำตาลนี่นะฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเป็นกลุ่มพวกนี้ แล้วท่านจะ รักษาตัวเองท่านต้องงดฮะ เพราะว่า ยาเบาหวานมันก็สู้น้ำตาลไม่ทันนะฮะ ยาไขมันก็สู้น้ำตาลไม่ไหว เมื่อไขมันสูงเป็นเบาหวานเนี่ยหลอดเลือดมันแข็งความดันมันก็จะขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ท่านต้องจัดการกับปัญหาการกินก่อน ก็คือเรื่องของการงดน้ำตาลจำให้แม่นนะฮะลูกกระบาดอยากให้เป็นภาพจำ ต่อมาก็เรื่องของอาหารคาร์โบไฮเดรตประเภทแป้ง พูดถึงแป้งเนี่ย มันเป็นอาหารหลักของเรา อาหารหลักของเราที่กินทุกวันใส่จานก็คือข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็คือแป้งนะครับเราไปบดข้าวเหนียวบดข้าวเจ้าเราทำเป็นเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ยังอยู่ในหมู่แป้งอยู่นะฮะ หรือ ถ้าเป็น ฝั่งตะวันตกแล้วเขาก็กินเป็นขนมปังอันนั้นแป้งข้าวสาลีหรือ ไม่ได้กินดัดแปลงจาก ประเภทข้าวมา เรากินโดยตรงจากพืชที่มันมีแป้งเยอะเช่นเผือกมันฟักทองฟักทองนึ่งอันนี้ยังอยู่ในหมู่แป้งอยู่ ปริมาณที่กิน นั่งอยู่ในหลากหลายเนี่ยไม่เท่ากัน เราต้องไปดูน้ำหนักตัวถ้าเราจะลดน้ำหนักตัว ทุกวันนี้ถ้าคุณน้ำหนักตัวเกินคุณก็ต้องลดแป้งลงถ้าคุณจะลดน้ำหนัก เท่าไหร่เกินเอาง่ายๆความสูงเป็นเซนติเมตรเช่น คุณสูง155เซน เอา100ลบออกหมดเหลือ55กิโลคุมน้ำหนักอยู่ตรงนี้จะเป็นน้ำหนักที่ปลอดภัยทำให้ท่านเนี่ย ไม่ ต้องป่วยรุนแรงขึ้นไม่ทำให้เบาหวานกำเริบไม่ทำให้ไขมันเสียนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องไปจัดการตัวเองว่าแป้งที่ท่าน กินอยู่เนี่ยปัจจุบันมันทำให้น้ำหนักตัวท่านเกินไหมถ้าท่านจะลดน้ำหนักท่านก็ต้องลดแป้งลง แต่ในกรณีนี้ตัดน้ำตาลเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับภาพต่อไปครับ หมู่ที่2คือหมู่คาร์โบไฮเดรตหมู่ที่2คือหมู่โปรตีน โปรตีนเนี่ย เป็นอาหารที่ผมไปรณรงค์ในทุกที่ว่าให้เรากินด้วยสติแล้ว ปัจจุบันนี้เราได้รับการส่งเสริม ว่าโปรตีนเป็นอาหารชั้นเลิศกินแล้วมีแต่ข้อดี กินแล้วร่างกายสูงใหญ่กินแล้วกล้ามเนื้อแข็งแรงเด็กๆกินแล้วโต กินแล้วสูงกินแล้วฉลาด มันเป็นการส่งเสริมให้ข้อมูลเนี่ยครึ่งเดียว เพราะส่วนใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย บริษัทการค้าที่ผลิตโปรตีนขายจะส่งเสริมโปรตีน ให้เรากินเยอะๆผลสุดท้ายเนี่ยมันจะปรากฏโรคสำคัญ2โรคที่ผมพูดในช่วงหลังก็คือพวกไตเสื่อมไตวายแล้วก็มะเร็ง เพราะฉะนั้นให้ท่านจำใหม่ว่าหมู่โปรตีนเป็นอาหารไบโพล่า ไบโพล่าคืออะไรก็มีทั้งดีและก็มีทั้งร้าย เริ่มต้นการคัดเลือกโปรตีน ให้ท่านคัดเลือกแบบนี้ฮะ ที่ผมกระบาดสีแดง พยายามกินให้น้อยที่สุด หรือเลิกกินไปเลย อย่างเช่นนมวัวเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นใดๆต้องไปกินท่านก็ตัดมันออกจากรายการ ไม่ใช่เฉพาะนมสดมาดื่มนะฮะผลิตภัณฑ์ที่มันแปรรูปจากนมเป็นเนยเป็นชีสนะครับเป็นโปรตีนผงอะไรต่างๆเนี่ยแนะนำว่ามันไม่จำเป็นกับชีวิตแต่ว่ามันจะสร้างปัญหาชีวิตคือมันจะทำให้ของเสียจากโปรตีนเนี่ยมีปริมาณสูงมาก จนในที่สุดเนี่ยไตท่านรับไม่ทันไตท่านก็จะเสื่อม ของเสียที่สะสมจากโปรตีนจำนวนมากเนี่ยมันคือเขาเรียกบัตรยูเรียไนโตรเจน มันจะทำให้ค่าตัวนี้สูงสูงเนี่ยมันเป็นสารก่อมะเร็งได้อันนี้คือสาเหตุสำคัญ ก็ให้ท่านเริ่มจำเลยว่าในหมู่โปรตีนที่ผมขึ้นภาพให้ดูเนี่ย นะฮะมีโปรตีนอะไรบ้างที่ค่อนข้างปลอดภัย ผมไม่ใช่คำว่าปลอดภัยเลยนะฮะเพราะเดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิด ว่าปลอดภัยกินเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีอีก ให้ท่านเข้าใจเสมอในอาหารทุกหมู่เนี่ย กินแล้วต้องมีการควบคุมให้มันพอดีแต่ก่อนอื่นจะควบคุมเลือกชนิดก่อน เมื่อกี้เรื่องคาร์โบไฮเดรตเลือกชนิดไปแล้วใช่ไหมฮะน้ำตาลตัดทิ้ง กินแป้ง แต่แป้งเนี่ยกินให้พอดี การให้พอดีเนี่ยผมให้เกณฑ์แรกก่อนเกณฑ์น้ำหนักตัว แต่ถ้าท่านเป็นเบาหวานก็เอาเกณฑ์น้ำตาลในเลือดที่ท่านตรวจ ต่อมาเรื่องของโปรตีนในหมู่ที่2เนี่ย ก็จะมีโปรตีนจากไข่โปรตีนจากเห็ดโปรตีนจากถั่วแปรรูปเป็นเต้าหู้หรือถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยเราเลือกเนื้อสัตว์ที่ชีวิตสั้นอ่ะมันอยู่ไม่ยืนของเสียไม่เยอะเนื้อมันย่อยง่าย อันเนี้ยเลือกกินประเภทนี้ แต่ก็จำกัดจำนวน ผมให้ความรู้เบื้องต้นไปเลยเดี๋ยวไปถึงช่วงไตเสื่อมเนี่ยมันจะสั้นแล้ว ในภาวะที่เราไตปกติเนี่ยเครื่องหมายถูกโปรตีนประเภทนี้ ท่านกินเฉลี่ยนะผมเฉลี่ยว่าทุกคนน้ำหนัก60โลก่อน เฉลี่ยท่านกินได้ประมาณ500กรัมต่อวันถ้าไตดีนะ แต่เดี๋ยวเวลาลงลึกลงไปเรื่องไตเนี่ยจะลึกกว่านี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ หมู่โปรตีนก็ต้องคัดเลือก นอกจากคัดเลือกแล้วยังต้องกินให้พอดีกับสุขภาพของเรา ต่อครับ ภาพต่อไปครับ ต่อมาก็เรื่องหมู่ไขมัน บางคนเนี่ยรักสุขภาพไม่กินไขมันเลย ไม่กินไขมันเลยผมคิดว่า ไม่ใช่วิธีที่เหมาะสม ท่านควรเลือกกินไขมันดี ไขมันดีตอนนี้ผมก็จะขึ้นภาพไปดู ภาพแรกเนี่ยไขมันเนี่ยเราแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆประเภทแรกก็คือไขมันอิ่มตัว เดี๋ยวก็จะยกตัวอย่างว่าไขมันอิ่มตัวเฮ้ยไปเร็วจังถอยหลังมาก่อน ถอยหลังมาก่อน ก็จะยกตัวอย่างไขมันอิ่มตัวให้ดูว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้าง ทฤษฎีสั้นๆไขมันอิ่มตัวเนี่ยมันจะเสถียร เพราะว่าในโมเลกุลของมันเนี่ย มันถูกเติมไฮโดรเจนไปหมดละจบแค่นี้นะลึกกว่านี้เดี๋ยวปวดหัว ไขมันไม่อิ่มตัว มันยังมีช่องว่างอยู่ ไฮโดรเจนมันยังเกาะไม่ครบ เดี๋ยวไปดูหน้าตาว่า มันประกอบด้วยอะไรบ้างต่อไปครับ ไขมันอิ่มตัวยกตัวอย่าง ก็คือผมให้พื้นที่กับน้ำมันมะพร้าวเยอะเลย เพราะว่า ในโภชนากรทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไปเรียนจากฝรั่งฝรั่งเนี่ยมันไม่รู้จักน้ำมันมะพร้าวหรอก น้ำมันมะพร้าวมันอยู่ในประเทศเขตร้อน เวลาฝรั่งเนี่ยมันเห็นว่าเวลาเราเอาน้ำมันมะพร้าวนะมาโดนความเย็นปุ๊บมันขึ้นไขเลย พวกนี้มันเลยกลัวใหญ่เลยแล้วมันก็การระบาดน้ำมันมะพร้าวนี่ทิ้งออกจากสารระบบไปเลยว่าเป็นน้ำมันเลว แต่ พอวิเคราะห์เจาะลึกเนี่ย ไอการที่มันขึ้นไขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตัวมนุษย์ เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นไขในหลอดเลือดเราหรอกเพราะมันต้องถูกการย่อยก่อน ตอนนี้ พวกน้ำมันอิ่มตัวเนี่ยสิ่งที่ผมจะเอามาใช้ประโยชน์เนี่ยเขาเรียกว่ามันอิ่มตัวแล้วเนี่ยมันจะไม่แปรรูปเป็นไขมันเร็วกว่า ก็คือทรานแฟตเพราะฉะนั้นน้ำมันอิ่มตัวเนี่ยจะไม่เปลี่ยนรูปเป็นทรานแฟตเมื่อโดนความร้อน ตอนนี้เราคนไทยก็จะแนะนำให้ว่าเวลาท่านกินน้ำมะพร้าวเนี่ย มันแบ่งเป็น3ประเภท 1คือกินจากเนื้อมาเลย บางทีเราก็กินมะพร้าวเผาค่อนข้างเนื้อแข็งหน่อย หรือ มะพร้าวอ่อนเนี่ย ไม่ค่อยมีไขมันมะพร้าวอ่อนไม่มีไขมันนะมีแป้งนิดหน่อย แต่พอมันเริ่มแข็งขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มสะสมไขมันในตัวมัน เราก็ถือว่าเราได้น้ำมันมะพร้าวชนิดหนึ่ง แต่ว่ามันมี ปัจจุบันเนี่ยมีการเอาน้ำมันมะพร้าวซึ่งเป็นต้องมะพร้าวแก่นะ มาเขาเรียกมาบีบอัด มาหีบเย็น ก็เลยกลายเป็นน้ำมะพร้าวสกัดเย็น ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถนำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมาเป็นยารักษาโรคได้หลายประเภท เป็น อาหารต้านการอักเสบ เป็นอาหารที่ไปปรับสมดุลในเลือดเป็นอาหารที่สร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วย แล้วก็ถ้าเรากินตอนท้องว่างเนี่ย น้ำมันมะพร้าวเนี่ยกลับเป็นตัวเร่งเผาผลาญเราจะไม่อ้วนถ้าเรากินตอนท้องว่าง แต่ว่าข้อเสียของน้ำมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่มีกลิ่นมะพร้าว ซึ่งไม่เหมาะที่จะปรุงอาหาร เพราะว่าเวลาเราปรุงอาหารเราไปทอดไข่เราไปเจียวไข่เนี่ยกลิ่นน้ำมันมะพร้าวมาเลยเนี่ยมันกินไม่ลง ก็เลยมีการดัดแปลงว่าเอาน้ำมะพร้าวเนี่ยไปสกัดด้วยความร้อนอีกทีหนึ่ง ความที่คุณสมบัติเนี่ยมันโดนความร้อนแล้วไม่เป็นไรก็เลยสกัดร้อนได้ น้ำมะพร้าวสกัดร้อนเหมาะที่จะมาปรุงอาหารเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นแล้ว เวลาเราเอาไปผัดผัก เราทำเป็นไข่ดาวทำไข่เจียวเนี่ยมันจะ ไม่ทำให้เสียกลิ่นรสของอาหาร และข้อสำคัญมันเสถียรเพราะมันอิ่มตัวมันเลยไม่เปลี่ยนเป็นไขมันเลว เพราะฉะนั้นเวลาท่านประกอบอาหารด้วยความร้อนเนี่ยท่านใช้น้ำมะพร้าวสกัดร้อนได้ ส่วนน้ำมันอื่นๆที่ผมกระบาดออกเนี่ย จริงๆน้ำมันหมูเนี่ย นะสมัยก่อนสมัยโบราณเราใช้น้ำมันหมูมาเจียว อันนี้เป็นน้ำมันอิ่มตัวไม่เปลี่ยนเป็นไขมันเลว แต่ ผมห่วงว่า เมื่อมาจากหมูเนี่ย มันอาจจะมี สิ่งเจือปนที่ไม่พึงประสงค์ หรือ มันกลายเป็น น้ำมันที่ให้ไตรกลีเซอไรด์มากไปก็เลยละไว้ ส่วนน้ำมันปาล์มเนี่ยเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัวเหมือนกัน คุณสมบัติคล้ายน้ำมันมะพร้าวแต่ น้ำมันปาล์มเนี่ยมันไม่ผลิต ด้วยกระบวนการง่ายๆ มันถูกกลั่นจากโรงงานเนี่ยประมาณ5ขั้นตอนในแต่ละขั้นตอนมีเคมีด้วยแล้วก็มีความร้อนสูงด้วยก็เลยแนะนำว่าหยุดน้ำมันปาล์มก่อนนะครับก็เหลือน้ำมัน อิ่มตัว ที่ใช้ประโยชน์ได้ส่วนใหญ่ก็มาจากซีรีส์มะพร้าวเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับต่อครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันไม่อิ่มตัว น้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมุ่งเน้น เอามาใช้ในการเปลี่ยนแปลงไขมันในเลือดเรา ไขมันในเลือดที่เรามุ่งหวังเราก็จะอยากสร้างไขมันดี HDL เราอยากจะไปลดไขมันเลวก็คือไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ LDL พวกน้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ย มันสามารถช่วยได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไขมันเสียไม่กินไขมันแล้วช่วย ถ้าคุณไขมันเสียเนี่ยคุณต้องกินไขมันถูกประเภท ตอนนี้ถูกประเภทเนี่ย ห้ามเอาไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยไปโดนความร้อน เพราะเมื่อไหร่ที่ไขมันไม่อิ่มตัวโดนความร้อนเนี่ย เนื่องจากไม่อิ่มตัวมันไม่เสถียร มันกลายเป็นไขมันที่เลวกว่าเลยกลายเป็นทรานแฟตเลย เพราะฉะนั้น น้ำมันเกือบทุกชนิดเลยนะที่จะปลอดภัยเนี่ย ก็คือยิ่งเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ยท่านจงกินแบบสกัดเย็น หรือกินจากต้นกำเนิดมาเลยนะครับโดยไม่ผ่านความร้อนก็จะมี น้ำมันมะกอกสกัดเย็นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย มันทำเป็นอุตสาหกรรมแล้วมันเข้าโรงงาน ข้อเสียของเข้าโรงงานคือมันจะมีสารเคมีมีความร้อนมีกระบวนการเยอะ แล้วมันก็จะทำให้เกิดของเสียที่ไม่พึงประสงค์เพราะฉะนั้นเราก็จะการระบาดพวก น้ำมันรำข้าวจริงๆอะดี แต่อันเนี้ยที่มันเสียเพราะว่ามันผ่านโรงงานแล้วเป็นเคมีหลายขั้นตอน ต่อมาก็เป็นน้ำมันไม่อิ่มตัว ประเภทดีฮะ เช่นน้ำมันมะกอกสกัดเย็น แล้วก็อันนั้นไกลๆน้ำมัน อะไรเอ่ย ทีนี้มันจะมีน้ำมันที่เป็นยาเลย อย่าง4รายการเนี่ยนะฮะ คือน้ำมันเคย อันนี้ไม่ใช่เคยอ่าวไทย แต่ว่าเป็นเคยในทะเลที่มันมี เขาเรียกสาหร่ายเยอะเป็นสาหร่ายที่มีสีแดง มันจะมีสารต้านอักเสบเขาเรียก astaxanthin ก็เป็น krill oil น้ำมันปลาหลายคนเนี่ยทานอยู่ พวกนี้มีข้อเสียหมดก็คือเหม็นคาวจัดเลย เรากินธรรมดาไม่ได้ปกติไม่ได้แล้วก็มาทำเป็นแคปซูลนะเป็นแคปซูล ชนิดพิเศษที่มันเป็นเจลนิ่มๆนะฮะ อันเนี้ยอย่างเช่นน้ำมันเม็ดบอลาชอันนี้ก็ต้านการอักเสบ น้ำมันกระเทียมลดไขมันในเลือดลดความดันโลหิตในเลือด ตัวโคเอนไซม์ Q10 อันเนี้ยมันเป็นตัวที่ทำให้อันนี้ไม่ใช่ไขมันนะ มันเป็นตัวทำให้หัวใจแข็งแรง สูตรตำรับข้างล่างเนี่ย ผมเลยนำมาใช้ ดูแลผู้ป่วยที่ไขมันในเลือดเสีย หัวใจอ่อนแอ การหมุนเวียนเลือดไม่ปกตินะฮะ ไอเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของความพิเศษละเป็นเอ็กซ์ตร้าละ อันนี้ถึงขั้นเอาไขมันรักษาไขมันนะฮะ ไอสูตรตำรับการค้นคว้าแบบนี้ ผมก็ใช้ในการดูแลผู้ป่วย เมื่อก่อนเนี้ยผมก็ ใช้ยารักษาผู้ป่วย แต่ปรากฏว่ายาไขมันเนี่ยมันมีผลข้างเคียงเยอะพวกกลุ่มสแตติน มันจะมีผลข้างเคียงต่อตับแล้วก็กล้ามเนื้อ แต่ว่าคนไข้จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าให้เขาปรับพฤติกรรมให้ไปออกกำลังกายเขาก็ออกไม่ไหวในภาวะผู้สูงอายุ บางคนมีภาวะเรื่องโรคหัวใจด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ อันนี้ขอยกตัวอย่างแล้วขอประชาสัมพันธ์นิดนึง คือการที่คนไทยเราเนี่ยนะฮะเราจะดูแลสุขภาพเนี่ย ความรู้ที่ผมให้เนี่ยท่านทำเนี่ยท่านได้แล้วแหละ แต่ว่าในกรณีที่ท่านมีข้อจำกัด ในการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตการหาอาหารรับประทานเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมทำโรงพยาบาลเอกชนนะฮะเป็นเจ้าของเลย ผมขายโรงพยาบาลออกไป แล้วก็ ตั้งใจว่าเราจะเป็นทางเลือกที่ดี ให้กับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพแบบหลีกเลี่ยงการใช้ยาปรับพฤติกรรมเป็นวิธีหลัก แล้วก็การส่งเสริมด้วยตัวที่มันควรจะเป็นเนี่ยเป็นวิธีที่สนับสนุนขึ้นมา อย่างเช่นที่พาราไดซ์พาร์คเนี่ยรู้สึกท่านจะได้รับแจก โบรชัวร์แล้วนะ อันนี้เราก็จะมีร้านอาหารชื่อ Eat and Teach เวลาตั้งบอกตัวเองชัดเลย คุณกินอร่อยนะคุณเลือกร้านได้เลยแต่ถ้าคุณอร่อยด้วยแล้วก็ Eat and Teach ด้วย ก็คือที่ร้าน Eat and Teach เราอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ร้านที่เราอยู่ชั้น3นะ อยู่ตรงข้ามรามาพรีเมียม รามาพรีเมียมอยู่ชั้น3ซึ่งอันนี้ก็เป็นศูนย์ ของโรงพยาบาลรามาที่มาเปิดสาขาเรื่องเป็นศูนย์ wellness อันนี้เราอยู่ตรงข้ามกันเผื่อท่านใดสนใจนะเรื่องอาหารรู้สึกเขาจะมีแจกคูปองให้ไปชิมให้อะไรไม่ทราบนะผม ไม่ได้คุยกับฝ่ายการตลาดเขาอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างอย่างเช่นอันเนี้ย มันจะเป็นไขมันที่ไปแทนยาไขมัน แล้วก็ให้ได้ผลดีนะครับ ต่อเลยครับ อันเนี้ยหมู่ 4 5 2หมู่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมพูดควบรวมเลย3หมู่แรก ก็คือเริ่มตั้งแต่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมัน3หมู่แรกเนี่ยมันเป็นหมู่ที่ให้พลังงาน ถ้ากินเยอะแล้วก็จะอ้วน เพราะฉะนั้นถ้าใครจะลดน้ำหนักเนี่ย3หมู่แรกท่านต้องลดลง หรือถ้าใครจะลด ไขมันในเลือดท่านก็ต้องลดลงใครจะลดน้ำตาลในเลือดท่านก็ต้องลดลง หรือใครจะทำให้ไตดีขึ้นเนี่ยท่านต้องลดลง ตอนนี้พอลดมันจะหิว อันนี้เราเรียกว่าอาหารกลุ่มที่มันจะมา balance ใหม่ มาปรับให้ท่านอิ่ม แล้วก็ให้ความปลอดภัยไปในตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาหา อาหารซึ่ง มี3หมู่แรกน้อย ก็คือมีคาร์โบไฮเดรตน้อยมีโปรตีนน้อยมีไขมันน้อยมันก็มาออกหวยที่นี่ ก็คือพวกผักแล้วก็ผลไม้ที่ไม่หวาน นะฮะ ผักเนี่ย พอเราพูดถึงผัก ท่านก็จะนึกถึงพวกกินใบคะน้าผักกาดขาวฟางตุ้งผักบุ้งจริงๆผักเนี่ย มันควบรวมไปทุกส่วนของพืชที่เรามากินได้ไม่ว่ามันจะเป็นฝักเป็นผลเป็นดอกเป็นหัว ตอนนี้ไอ้ดอกโทษผลเนี่ยเราต้องคัดเลือกนิดนึง เพราะว่าผลของผักบางชนิดเนี่ยแป้งมันเยอะ เราเลยจัดมันไปอยู่หมู่แป้งจำได้เนาะ เช่นฟักทองนึ่งอย่างเงี้ย หรือพวกหัว ที่มันมีเนื้อแน่น เช่นอะไรฮะหัวเนื้อแน่นพวกเผือกพวกมันจัดไปอยู่หมู่แป้งเราจะไม่จัดอยู่ในหมู่4หมู่5นี้นะฮะ แต่ถ้าหัวประเภทเนื้อหลวมมีอะไรบ้างฮะแครอทไชเท้า หอม กระชายกระเทียมขิงข่าจัดอยู่ในหมู่ผักนะ เพราะฉะนั้นบางทีมันมีสับเซตมีตัวย่อย ในหมู่ผักโดยสรุปก็คือเป็นหมู่ที่แป้งต่ำด้วย อันนี้ก็คือรายชื่อผลไม้ไม่หวาน ยังจัดอยู่ในหมู่แร่ธาตุวิตามิน เพราะเราหวังเรื่องของ เส้นใยอาหาร วิตามินที่มันหลากหลายแร่ธาตุที่มันมีอุดมสมบูรณ์ แล้วก็แถมพวกงากับ เป็นงามาด้วยเพราะนี้เราจะเน้นเรื่องแคลเซียม โดยท่านไม่ต้องไปพึ่งแคลเซียมจากการกินพวกสัตว์เล็ก สัตว์ตัวเล็กๆกินเอาแคลเซียมเนี่ย ท่านกินเผือกโทษท่านกินงาเนี่ยจะยิ่งถ้าจะเอาเยอะเนี่ยท่านเอางาดำเนี่ยมันจะเยอะมากเพราะนั้นในหมู่ที่ผมโชว์ภาพเนี่ย มันจะให้แร่ธาตุวิตามินครบถ้าท่านกินหลากหลายนี้ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวอ่อนแอ ไม่ต้องกลัวเรื่องภูมิต้านทานไม่ดีแล้วก็ท่านไม่ต้องกลัวพวกความอ้วนไม่ต้องกลัวเรื่องไขมันไม่ต้องกลัวเรื่องโปรตีนเกิน อาหารหมู่4หมู่5เนี่ย จึงเป็นอาหารนำร่องที่ผมแนะนำว่า ถ้าท่านต้องการควบคุมโรคเหล่านี้ให้ท่านกินก่อนอาหารอื่นเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ท่านกินพวกนี้เข้าไปสักครึ่งกระเพาะแล้วเนี่ย มันจะทำให้ท่านเนี่ย ไม่สามารถไปกินพวก คาร์โบไฮเดรตเกินไม่กินโปรตีนเกินและไม่กินไขมันเกินอันนี้เราเรียกว่าอาหารสมดุลเป็นหมู่ที่4กับหมู่ที่5นะครับต่อเลยครับ อันนี้ตัวอย่าง ถ้าใครจดไม่ทันก็อาจจะถ่ายรูปผมก็ยกตัวอย่าง ว่าพืชส่วนที่มันกินใบกินดอกกินฝักกินผลกินหัวเนี่ย มันรูปร่างหน้าตาประมาณไหนนะครับ ต่อไปอีกหน้าครับ โอเคอันนี้ยกตัวอย่าง อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี้ยอันนี้ก็เรียกว่าทำให้เห็นภาพก่อน ว่ากลุ่มพวกนี้เป็นอาหารที่ สร้างสมดุลไม่เจ็บป่วย เมื่อไหร่ที่ท่านกินอาหารประเภทนี้ เข้าไปเยอะๆมันก็จะคุมได้หมด คุมเบาหวานคุมไขมันคุมความดันคุมน้ำหนักตัว คุมของเสียในเลือดที่มาจากโปรตีนทำให้ไตท่านไม่เสื่อมต่อทำให้ของเสียที่ไปกระตุ้นมะเร็งไม่เกิดเพราะฉะนั้นมันเป็นอาหารต้านโรคหมดนะครับต่อครับ ต่อมาก็ เป็นผลไม้ไม่หวาน บางคนบอกว่ากินแต่ผักแล้วมันเหี่ยวแห้งใจนะฮะ ไม่ได้มีผลไม้กินเลย ตอนนี้ผลไม้ไม่หวานเนี่ยนิยามมันคืออะไร มะม่วง ตอนดิบ เราถือเป็นหมู่คาร์โบไฮเดรตเป็นหมู่แป้งนะมะม่วงอ่ะแต่พอตอนสุกปุ๊บมันเป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทน้ำตาลไปเลย แต่ถ้าเป็นผลไม้ประเภทนี้ฝรั่งชมพู่แอปเปิ้ล สังเกต ท่านเก็บหรือซื้อที่2วันที่3วันที่4วันที่5เนี่ยแทบไม่เปลี่ยนเลย มันจะไม่ได้หวานขึ้นเยอะแยะอาจจะหวานขึ้นนิดหน่อย แสดงว่าแป้งมันไม่เยอะ พอแป้งมันไม่เยอะมันก็จะมีพวกเส้นใยเยอะ แป้งไม่เยอะก็จะมีน้ำตาลไม่เยอะอันเนี้ย ค่อนข้างปลอดภัย เวลาท่านรับประทานผลไม้ ท่านไม่ต้องระวังโรค NCD เยอะไอ้พวกอ้วนเบาหวานความดันไขมันเราเรียก NCD นะครับ อันนี้เขาจะเป็นหมู่ยังจัดให้อยู่ในหมู่แร่ธาตุวิตามินอยู่ครับต่อไปฮะ อันนี้ก็เป็นพวกแร่ธาตุอันนี้จะให้ความโดดเด่นเรื่องแคลเซียม แล้วก็เป็นตัวมีไขมันนะฮะงานี่มีไขมัน แต่ก็เป็นไขมันดี เป็นประเภทไขมันไม่อิ่มตัว เพราะฉะนั้นเวลาท่าน จะรับประทานเนี่ยท่านแค่คั่วให้มัน สุกหอมๆนะโดยอย่าไปทำให้มันไหม้เกรียมนะฮะ ต่อครับ ตอนนี้ลงลึกแล้ว เอาว่ายกหัวข้อมาเป็นอ้วนเบาหวานความดันไขมัน ต่อเลยครับ เริ่มต้นเหมือนที่ผมเกริ่นไปแล้ว ถ้าเราเป็นโรคอ้วนเบาหวานความดันไขมันเนี่ยท่านต้องสกัดดาวรุ่งก่อน ใช้หมู่4หมู่5เนี่ย มาเป็นตัวนำก่อน ตอนนี้การกินพวกนี้ก่อนเนี่ยท่านอาจจะเริ่มต้น ถ้า เดี๋ยวนี้ถ้าใครทันสมัยหน่อยก็อาจจะเริ่มต้นด้วยผักสด ที่อาจจะราดน้ำสลัด ตอนนี้การราดน้ำสลัดเนี่ยต้องพิจารณา เดี๋ยวนี้ก็จะมีน้ำสลัดที่ กินแล้วส่งเสริมโรคเบาหวานไขมัน เพราะว่ามันเป็นน้ำสลัดที่มีไขมันไม่ดีเนื่องจากเขาต้องการราคาถูก มีอยากให้อร่อยก็เลยใส่น้ำตาลไปเยอะเลยมีทั้งไขมันเสียและน้ำตาลเสียไปด้วย อันนี้ก็อยากให้พิจารณาว่า เวลาท่านซื้อน้ำสลัดเนี่ยนะ ให้เป็นน้ำมันที่ดี และไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีมายองเนส มัน แบบไหนดีนะครับ ถ้าอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็อาจจะแวะไปที่ชั้น3ไปดูว่าน้ำสลัดที่มันปลอดภัยเนี่ยมันทำด้วยอะไร ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะหยิบขวดดูถ่ายรูปแล้วเอาไปทำเองได้ครับ อันนี้เรากินอันนี้ก่อนตอนนี้คนไทยเราเนี่ยไม่ถนัดหรอกนะน้ำสลัด น้ำพริกก็ได้ ส่วนใหญ่มันมาในรูปของผักเคียงใช่ไหมหรือยำก็ได้ หรือบางคนต้องการฟาสต์ฟู้ดตอนเช้าเอาไปปั่นเลยพวกนี้ปั่นพร้อมกันหมดได้เลย ปั่นผักแล้วก็ผลไม้ไม่หวาน กินเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ด already to eat ปั่นใช้เวลาสัก3 นาที5 นาทีจบ ไม่โทษไม่ถึง5 นาทีหรอกเวลาปั่นนะนาทีกว่าๆแต่ว่ามันจะช้าตอนเตรียม วิธีการทำให้มื้อเช้าเร็วท่านเตรียมไว้ก่อนใส่ถุงแพ็ค ตอนนี้เราจะกินพวกนี้ให้สะอาดเนี่ย มันมีวิธีการที่ทำให้สะอาด เดี๋ยวยังไม่ถึงภาพตอนนั้นนะถ้าถึงเดี๋ยวผมให้ดู เพราะว่าปัจจุบันเนี้ย เราไม่สามารถไว้ใจ ผักผลไม้ที่เราซื้อมาได้ว่ามันปลอดภัยไหม ส่วนใหญ่เนี่ยเราอาจจะได้รับของแถมที่เราไม่ได้เรียกหา เราอาจจะได้รับสารเคมียาฆ่าแมลงตั้งแต่ผู้ปลูกเลย หรือ บางทีเนี่ยขายหมดวันแล้วผักมันจะเหี่ยว แม่ค้าเขาอาจจะแถมฟอร์มาลีนมาให้ ไอ้พวกนี้ควรล้างออก หรือมันอาจจะมีพวกเชื้อโรคกินผักสดแล้วทำให้ท้องเสีย เพราะฉะนั้นเวลาเรากินผักสดเนี่ยเราต้องสะอาดมาก ผักสดจะมีประโยชน์2ข้อที่ผักสุกไม่มี ก็คือเรื่องของวิตามินซีแล้วก็เอนไซม์สารฟื้นฟู ดังนั้นถ้าท่านต้องการฟื้นฟูตัวเองต้องการให้ร่างกายเนี่ยได้วิตามินแร่ธาตุที่ครบสมบูรณ์เนี่ย ท่านควรแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมากินเป็นผักสด ผักสดท่านจะยำก็ได้เป็นผักเคียงเคียงน้ำพริก เคียง ปูหลนเคียงปลาร้าหลนก็ได้นะครับหรือยำก็ได้ คนไทยเรากินอาหารยำรสเปรี้ยวจากมะนาวรสเผ็ดจากพริกไม่ได้ทำให้สุขภาพเสีย ก็กินตามที่เราถนัด เพราะว่ารสชาติพวกนี้มันเป็นกระตุ้นอาหารทั้งพริกทั้งมะนาวเนี่ยเป็นสมุนไพรหมดนะแต่ว่ากินในรสชาติที่มันพอดี ไม่ทำให้เราเนี่ยแสบท้องปวดท้องอันนี้เป็นใช้ได้ เพราะฉะนั้นอาหารพวกนี้นะฮะ ก็จะเป็นอาหารต้านโรคอ้วนเบาหวานความดันไขมันให้ทานก่อน ทานมากทานน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับดีกรีความรุนแรง ถ้าท่านอ้วนมากเป็นเบาหวานเยอะท่านก็ต้องกินพวกนี้เยอะ เท่าไหร่ถือว่าเยอะฮะเกินครึ่งหนึ่งของความอิ่มก่อน เปิดฉากด้วยพวกนี้ก่อนต่อครับ ต่อมาก็เรื่องของ บางคนบอกว่าถ้างั้นตายแล้ว เป็นเบาหวานเป็นไขมันเป็นความดันจะลดน้ำหนักกินคาร์โบไฮเดรตไม่ได้เลย ก็มาดูอีกทีหนึ่ง ถ้าท่านกินไอ้สักครู่เนี่ย ผักและผลไม้ที่ไม่หวานก่อนเนี่ยกินไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ย เราคนไทยเราก็ติดข้าวนะติดข้าว บางทีเราก็อยากจะกินเป็นเปลี่ยนชนิดบ้างเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างเป็นขนมปังบ้าง ทานได้ตามข้อจำกัด ถ้าท่านไม่ติดเรื่องน้ำหนักตัวเบาหวานท่านคุมได้ท่านก็กินได้ระดับหนึ่ง ประเภทนี้เขาเรียกกินแล้วต้องทดลองดู ว่ามันพอดีกับน้ำหนักตัวท่านไหมพอดีกับเบาหวานได้ไหมยังคงกินได้อยู่แต่ท่านสังเกตว่าอะไรหายไปฮะคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลหายไปเลย เหลือแต่แป้งอยู่นะครับต่อครับ สไลด์ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นหมู่ไขมันเช่นเดียวกันฮะ การกินไขมันเนี่ยเบาหวานไม่ขึ้น การกินไขมันประเภทบนหน้าจอเนี่ยกินแล้วไขมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะท่านมีปัญหาเรื่องเบาหวาน ท่านกินไขมันได้นะ ท่านมีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดเสียท่านกินไขมันประเภทนี้ได้ งั้นความรู้มันต้องละเอียดขึ้นนะฮะต่อครับ หมู่โปรตีน ผมตัดโปรตีนที่กระบาดแดงออกไปแล้ว อันนี้ก็คือโปรตีนที่ท่านทานได้การกินโปรตีนเบาหวานไม่ขึ้น เบาหวานไม่ขึ้นเวลาท่าน กินไข่ต้มไข่ลวกเนี่ยเบาหวานไม่ขึ้น เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งอยู่ เวลาท่านกินเห็ดเบาหวานไม่ขึ้น นะ แล้วก็ไขมันไม่เสีย เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ กินแล้วเบาหวานไม่ขึ้น ยกเว้นถั่ว แล้วมันมีแป้งอยู่เบาหวานยังขึ้นอยู่แต่หมวดประเภทนี้เรียกว่าหมวดโปรตีน เวลาท่านอิ่มด้วยโปรตีนน่ะ มันจะคุมน้ำหนักตัวได้ค่อนข้างดี อันนี้ในแง่ของน้ำหนักตัวนะ แล้วก็คุมเบาหวานได้ค่อนข้างดี คุมไขมันได้ค่อนข้างดี ยกเว้นตัวเดียวพวกถั่ว นะถ้าท่านจะคุมน้ำหนักตัว คุมเบาหวานท่านยังต้องงดโปรตีนประเภทถั่วอยู่ก่อนแต่กินประเภทอื่นได้